ชีวิตก็เหมือนกับการขับรถนะครับ บางครั้งเราก็ต้องอยู่ข้างหลังบ้างนะครับ จังหวะและโอกาสมันก็ย่อมไม่เหมือนกันแน่นอน ถึงจังหวะแซงเราก็ค่อยแซงครับ ถึงจังหวะที่ยังไม่ได้แซงเราก็ต้องชะลอ ช้าๆนะฮะชีวิตก็เหมือนกันครับบางครั้งมันก็ขึ้น ถึงเวลาขึ้นก็โอ้ย ใครจะรั้งใครจะฉุดก็หยุดไม่ได้นะ แต่ถึงเวลาที่เราจะต้องชะลอ ดูทิศดูทาง ดูความเป็นไปได้มันก็ต้องมีแหละครับแต่ไม่ใช่ว่า จะไม่มีโอกาสเป็นไปในสิ่งที่เราจะไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าหรือเหมือนกับว่า ไม่มีโอกาสที่จะแซงได้นะมันก็ต้องแซงได้เพียงแค่ว่าจังหวะและโอกาสมันยังมาไม่ถึงแค่นั้นเองนะครับ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเลย นะครับ ถึงจังหวะแซงเราก็ต้องแซง ถึงจังหวะที่เราจะต้องชะลอ รอโอกาสชีวิตก็เหมือนกันครับ ก็ต้องรู้จักรอโอกาส แต่ไม่ใช่ว่าจะรอโอกาสอย่างเดียวนะครับเราก็ต้องสร้างโอกาสในการที่จะ ก้าวไปข้างหน้าเพื่อสู่ความสำเร็จเหมือนกันนะครับ